ดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเฮ็ดหยังฮะ
แม่งอันนี้ก็ถามนะ
ย่างหมู
ย่างหมู
ยายเขาถือแล้วคนแขนเขาถือไว้
ย่างหมูกินข้าวแลงเด้อจ้าเด้อนี่ย่างให้ลูกกินเด้อจ้าเด้อว่าสิไปเอาอีหยังมัน
หมูย่าง
ว่าสิไปเอาอีหยังวะไปเอาหน้ากากมันบ่มีเด้อจ้าเด้อได้ได้เนื้อหมู
ถามเอาเขาเจ้ากับบ่ฮู้ว่าเขาไปถาม
มักที่เท่านี่
จ้า
เอาแล้ว
สวัสดีครับ
เออเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
มักหมู
มักหมู
มักหมูปิ้งพี่น้อง
เออมือล้างสะอาดมาแล้วเด้อจ้านี่ โอ้ย แดดเนาะพี่น้องแซ่บๆเลยมื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดกินแลงแซ่บๆมักหมู
กินบ่แหลก
หาเห็ดมาแล้วก็มาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ด เฮ็ดเอาไปกรุงเทพ
เฮ็ดเฮ็ดเอาไปกรุงเทพหมูสิเอาให้ลูกให้เต้ากินให้พี่ให้น้องกินเนาะพี่น้องอืมนี่แน่สีมือกุกมาแต่กรุงเทพ
ใส่ทุกอย่าง
<laughs> ใส่ซอสใส่อิ๊วขาว
ใส่ทุกอย่างนะครับ
ใส่ทุกอย่างใส่อิ๊วขาวแล้วก็อิหยัง
รสดี
รสดี
เกลือหมู่นั่นล่ะ
เกลือแล้วก็อันนี้อิหยังนะบอกหอยอิหยังน้ำมันหอยบอกหอยเพิ่น
ซอสหอย
<laughs> บ่ผิดบ่ถูกมาเด้อพี่น้อง
ซอสหอยนางรม
มากินในยายเด้อก็สิแกง
แค่หยัง
ผักอีหุ่มเด้อจ้าใส่ปลาทูนี่มาเฮ็ดกินบ้านๆอยู่กรุงเทพบ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อบ่มีเวลาทำแต่งานอยู่ลูกเขยกับลูกสาวมื้อมาก็มาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้ยายกินให้พ่อให้แม่กินเนาะพี่น้องเยี่ยม
ใส่ปลาทู
<laughs> อันนี้ผักอีหุ่มแกงจังสีจะมันแซ่บดีแซ่บดีเด้อนี่ผักอีหุ่มหุ่มอ่อน <laughs>
มะ
โอ้กรุงเทพเขาเอิ้นมาหุ่ม
บอกว่ามาลุม
มาลุมมาลุม
มาหุ่ม
<laughs> น้องกำลังย่างอยู่อืออือตัวนี้เขาเอิ้นไม่ย่างนี่ย่างตัวนี้อีกเป็นใหม่ๆนี่
เนื้อย่าง
เนื้อย่างคือกันนะ
เนื้อไหม้
ไม่ปิ้งเด้อจ้าเด้อนี่เฮ็ดหมักไว้หุ่มเลย
มันเป็นเนื้อ
อืม
มีมีน้ำมัน
เต
เอาถ้วยมาลูก
นี่อ้าวนี่จ้าเออ
เนื้อ เนื้อ
เออ นี่พี่น้อง มาเด้อมากินในยายเด้อชุผู้ชุคน แฟนครับ
ก็นั้นเนื้อ
จะกินแรง แม่กินก่อน เดี๋ยวคอยกินในหลัง <laughs> เรียกแม่ให้แม่กินก่อน <laughs> เรียกแม่เรียกแม่ก่อนโอ้ยว่าผิดว่าถือก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ ทวดก่อน ให้ยายทวด ยายก็ว่าผิดว่าถือเนาะพี่น้องเนาะ งามๆซอยเล็กๆให้ยายทวดกินก่อน แซ่บแซ่บ อืมเลือดทิ่มก็แซ่บเนาะพี่น้องละ นี่ ย่างดีล่ะตัวนั้นให้คนเฒ่ากินก็ให้น้องนั่นกินแล้วย่างไว้ ให้กินข้าวแรงอีก คนจีกให้เรากิน
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ แซ่บๆเนาะแม่เฒ่าเนาะ กินข้าวเปียกยายทวดกินข้าวเปียกเด้อและยายทวดเราบ่เคยกินข้าวแข็งยายทวดต้มข้าวเปียกให้กิน น้องสาวต้ม
นี่นี่ครับ
ตาทองกะตำ ตาทองกะเฮ็ดแกง
ตำพริกใส่แกงพี่น้อง
ใส่แกงผักอีหุ่มด้วยจ้านี่
สวัสดีครับ
หุยหวัดดีบ่แห้ง
ใส่สองตัวเลยพี่น้องจังมันสิดี
<laughs> ตาทองก็ลงหน้าลงหลังคือกันเนาะพี่น้องเนาะ
มาแต่ละเทือเนาะพี่น้อง
อืม <laughs> ขอบคุณ หลายๆที่เป็นกำลังใจให้ยายทุกผู้ทุกคน อืมตาทอง เอา ตะไคร้
เดี๋ยวยาวยาวยา เกาะปีกจับ
ผักดัง ผักหยัง
ก็ยางอยู่ที่หลัง
ไผ่ตูดีภาษาไทยผักนางรัก เฮ็ดอยู่เฮือนน้องสาวเด้อจ้าเด้อ เฮ็ดกินอยู่เฮือนน้องสาว ทางพุ่นเพิ่นเฮ็ด
ตำลิงเหรอพี่น้องตำลิง
ครัวบ่ทันแล้ว ตำพริกใส่หยังในในละเฒ่า
ใส่แต่เกลือก่อนพี่น้อง หัวหอมยังกำอยู่
อืม แดงลงไป เฮ็ดแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ
เบ้ยเนาะ เต้นดีแท้วะ
แบบบ้านๆ พดละเช้าเอาพริกมาใส่เลย
ใส่พริก
ใส่พริกลงไป
อืม
เนาะพี่น้องเนาะแกงบ้านๆแซ่บๆเลยมื้อนี้ แซ่บๆเลยมื้อนี้ ปลาทู ใส่
กินบ่ได้มัน
ปลาทูลงไป
มีบ่ยี่สิบแบ่งยี่สิบหาใบ
ปลาแดกก็ใส่แล้วเด้อจ้านี่ เด้อ ถ้าท้องบ่ บ่ได้ใส่ผงชูรสใส่รสดีแทน แซ่บๆเลย
ใส่หอมเลยนะ
นี่ใส่หอมลงไป เออ ไฟตูดีหรือนางรักเด้อจ้าเด้อ พร้อมเสิร์ฟได้เลย
ตำพริกแล้วใส่ บังแน่เด้อ มือ
บังหยัง
เออ
บังโคก
บังโคก
มาทางนี้ติจั่งบ่บังโคก
เฮ้ยเฮ้ย
แส
<laughs> สวัสดีจ้า เฮ็ดหยังพี่ทอง
ตับปนปลาทู ยีลา
<laughs> พี่หลาไปอาบน้ำอยู่เลย
นี่นี่ลาถ้าแปลกมาบ่
หอมหอมดี เฮ็ดกินหลายอย่างเนาะตาทอง
ครับ
<laughs> พี่น้องหลาย
อื้อหือ เต็มโคก
ตำใส่ ตำใส่แมงดางมเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ
งม
แมงดาโต
งมดุดแล้วเอาเศษตู้เย็นไว้พวกมาเฮ็ดกิน
หอมหรือบ่หอมก็กินเอา
นี่ผักพี่น้องผักบุ้ง
ผักบุ้งครับ ยอดบักอีเอาไปลวกนำ
ยอดบักอื้อยอดฟักทอง
นี่คือยังนั่งอยู่
ใหม่มาแต่ทางใดล่ะเท่านี่
โอ้ยโคกใหม่สั่งมาจากทางใดอยู่บุญ
โคกบ้านบ้านโคกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
สมัยเก่าทั้งทีครับพี่น้อง
สมัยเก่า คนปน
อืม อืมกาก
ละวุ่นละวาย เฮ็ดละวุ่นละวายกันเนาะ อืม จ้า ยายกะสิจบคลิปเด้อจ้ายายบ่ได้กินให้เบิ่งดอกจ้าถ้าชอบคลิปยายคลิปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์แต่ยายด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ามากินในยายเด้อแพทย์ครับสุผู้สุคนเห็นบ่นี่ผักแจวอิหยังก็เป็นตาน่าแซ่บเนาะพี่น้อง แซ่บๆเลยจ้าเดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า จุ๊บจุ๊บ